สวัสดีครับ วันนี้ก็ ลงมาหา สมุนไพรในคลองนะครับ เปื้อนแฉะหมดเลย นะครับ นานๆก็จะได้ถ่ายทีนะครับ เพราะเวลามาหา สมุนไพรส่วนใหญ่ ไม่ค่อยนึกจะถ่ายนะ อันนี้ก็มาหาต้นปอนะครับ นี่ครับปอพานหรือปอป่านะครับ ก็ ส่วนที่ใช้ก็จะเป็นรากนะครับนี่ ราก มาหาตาม ตลิ่งตามน้ำเสาะอย่างนี้นะครับ ไม่ต้องขุด นะครับ ราก ตอนนี้จะเอาไปเข้ายาพวก โรค ตับนะครับพวกท้องมานท้องโต นะครับเนี่ย ท้องมานท้องแข็งท้องโต เกือบผิดแล้วตัวนี้ไม่ใช่นะรากนี้ไม่ใช่ อันนี้รากก็จะเป็นแบบนี้ เปลือกจะสี ส้มๆ แล้วก็จะเข้ายาอีกตำรับหนึ่งได้เหมือนกันนะครับ พวก ประสานกระดูกนะครับพวกนี้แก้ปวดกระดูก แต่ต้องเข้าตำรับก่อนนะครับ หาดูอีกนะ ไม่มีคนถ่ายให้นะ <laughs> ถ่ายเองคนเดียว เสียมก็ไม่ได้เอามา มีแค่ขวาน ครับ จริงก็เข้ายาได้หลายตำรับนะครับ แต่ว่า เราไม่รู้ว่าส่วนประกอบอะไรบ้างเราก็จะใช้ ตามที่เราได้เรียนมาจากครูบาอาจารย์นะครับ ต้นปอ ใช้รากนะครับ จะหมดแล้วล่ะ <coughs> ตัวนี้เป็น มหาดนะครับนี่มหาด ใบมหาด ไม่เจอนะครับ อยู่ในคลอง ส่งน้ำ ตรงนี้น่าจะหมดแล้ว นะครับ เดี๋ยวไปดูที่อื่นเนี่ย